แต่ผมเอาวิธีคิดให้ถูกก่อนแล้ววิธีคิดมันแป๊บเดียวเราก็คิดได้ นี่เป็นกีฬามายิ่งง่าย
แล้วดาวเขาน็อกออก
โอ้ยแล้วครั้งก่อนเลิกไปกินข้าวไหนดีกว่า กินเดอะไบค์ฮะ แต่ตอนที่กลับที่ไปกลับที่กาญจนาแต่ว่า มันอุโมงค์ไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้
ตรงไหนดูโลตัสพระรามสอง ผมเปลี่ยนรถไปลงโลตัสเลย แต่เรารู้สึกโลตัส
ท็อปเมื่อกี้ชนะคู่นั้นหรือแพ้คู่นั้น
อ๋อแพ้ครับ
แพ้เนี่ย
หมายถึงว่าไปติดลงโลตัสฝั่งนู้นฝั่งที่เบียร์
เซตสองได้ดิวอยู่
อุโมงค์ไหน
เซตได้ขาดเลย
จะแลกขาดเลย
ก็เดี๋ยวไปลงรถ
เซตสองได้ดิวอยู่ไง
อ่า
ที่จามันเปิด
เหมือนยังน้ำหนักลูกไปหลังยังออกอยู่
ยังยังกะไม่ได้ โอ้โหนิดเดียว โอ้โหนิดเดียว เอามือเบามาเล่นกับเราก็ ได้ ให้บินมามาเล่นกับอย่างเงี้ย มาเร็วพอดีจะได้สลับ มาครับ ดูไปออกต่อ ตัวนู้นมันมีแค่ แล้วมัน คือมันตัดราคา นิดนิดมันขึ้น อ่าลองเปิดคลิปหน่อย
ห้าสามห้าสิบสาม
แล้วนะขอน็อกไก่แล้ว เออเออแต่น็อกกับพี่กันหน่อย
เจ็ดสี่
โอ้โห จะให้วินเยอะๆหน่อย
ห้าแปด
โอ้โห
เก้าห้า หกเก้า
มีดิวเหรอ โอ้ยไปแล้วแพ้ หนึ่งศู
สองศูนย์ออกไปเลย สองศูนย์ สองศูนย์ พี่เฟรมลงเลยอันนี้ออกแล้ว มาเลยมาเลยออกไปเลยออกไปเลย ไม่โดนไม่โดนตอแหล มึงมันตีด้วยอ่ะ เขาไม่ได้เก็บลูกอ่ะ
โทษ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 
หนึ่งศูนย์
ห้าศูนย์เยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ไม่รู้จักไหม มันไปอย่างนี้ก็หลบไปแซงแล้ว
ไม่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 โดนไม้เลย
เฮ้ยเธอ อะไร
อ้าวลูกสุดท้ายเหรอ
เดียวไม่ใช่เหรอ
เราเราก็ไม่รู้เลยไม่งั้นไม่งั้นตกแล้ว
อันไหนนะมาเธอ
ทีมโกงเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวเจอเลย
เราเราไม่มีแต่อะไรโกง
เนี่ยพี่เล่นอย่างเงี้ยไม่กระเด็นนี้เลย ไม่ต้องมองหน้ามึงมองหน้ากูทำไม โอ้โห ไปไหน เออ
โอ้โห หกหนึ่ง
หลอกตา
สองหก
ไม่เมื่อกี้ตอนที่ไม้โดนลูกอ่ะทีแรกไอ้เหี้ยโดนหัวเท่ปะวะ ใกล้มาก
เจ็ดสอง
นี่โดนลูกมันระหว่างเราพักกันไม่ได้อีกเยอะไม่ได้
โอ้ย
แต่โดนลูกก็เก่งแล้วไอ้เหี้ยลูกแย่ แต่โดนลูกเรียกว่าไม่ได้คุยกัน แต่โดนลูกกันแล้วเนี่ย
เฮ้ยไป
รีบเบรกรีบเบรก เมื่อกี้รีบเบรกวัยรุ่น ตรงไม่ตรง เราสี่เราสี่แล้ว แหมเลยหลายรอบไม่กล้าเลย ดึงหน้าใส่กูทำไม ดึงหน้าใส่กูเฉยเลย
ห้าเก้า
ดึงหน้าใส่กูเลย
โอ้โห
เราแล้วมึงอ่ะ
บอกให้กูมึงเขาไม่ขาดละ ศูนย์ห้า
ไม่ถึง
หนึ่งห้า ห้า
โอ้ยยังกระโดดเลยนะกระโดดกระโดด
สองห้า
ไปไป
โอ้โห
เฮียกระโดดไปแล้วกระโดดกลับมาตกใจเลย ลูกเมื่อกี้ตกใจเลย ถ้าเป็นถ้าเป็นโอนาน่านี่สุดท้ายไปแล้วลูกนี้
ไม่ดี
มึงกล้าแท็กกับกูมั้งวะ
เท่า
แรงเหลือ วิ่งเฮียแรงเหลือขนาดนี้
เจ็ดหก
เหนียวหนาว คิดเลย
โอ้โห จะแปะ
เฮียเหนื่อย แม่งตบสองเท่า
ลูกเดียวครับ
เก้า